ลิ้นติดโปรแฟร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชาวข่าวสามสีมารอนะคะ อย่างที่บอกว่าร้านค้าเด็ดๆ2ร้านวันนี้ที่เรามานำเสนอเนี่ยร้านหนึ่งนะคุณก้องนำเข้า
ค่ะ
อีกร้านหนึ่งเป็นเจ้าเก่าของเราแต่เราอยู่กันที่งาน
ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะมีแค่ 7 วันนะคะ วันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ ที่ The Mall Life Store บางแคชั้น G นะคะบอกก่อนแค่ 7 วัน และนี่คือ 2 ใน 100 ร้านค้านะคะ ที่มีวันนั้น และอาหารกว่า1,000 เมนูค่ะ มาแรกเลยค่ะ
นำเข้านะคะ ร้านมาดาม N เดนมาร์กค่ะเอาเชิญมาดามเอ็ม
เชิญเลยค่ะ
เราได้หมูมาเรามาทำการบดแล้วเอาเข้าช่องฟิต
โอ้โห
แล้วก็มาตีด้วยเครื่องเคนวูดค่ะแล้วทีนี้เวลาตีเราใช้เกล็ดน้ำแข็งทีละนิดทีละนิดเติมเนื้อหมูไม่ฝ่อมันจะเด้ง
กล่องเท่าไหร่
กล่องละ50 บาทค่ะมีน้ำจิ้มให้ด้วย
ได้เธอต้องกลับไปแฟนฝังเข็มที่มือเนี่ยของ50
ทุก
บาทกำไรเหรอคือคุณเข้าใจไหมว่าเนี่ยคือฝีมือแบบว่าเรียกว่าภูมิปัญญาจริงๆเนี่ย คือมันอร่อย50 บาทนะคะคุณ อร่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะขอบคุณที่คุณชมนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยมาต่อไป
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านข้าวเกรียบนะคะที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาจริงๆคือร้านข้าวเกรียบหอมนายเกาะนะคะ อย่างนี้นะ
กินเปล่าๆก็อร่อยเอาเกลือเปล่าก่อนนะคะบอกก่อนตอนนี้เป็นเจนะแต่ถ้าคุณอยากกินน้ำพริกก็ได้นะเป็นน้ำพริกเผากุ้งน้ำพริกเผาไข่เค็มที่ว่าอร่อยมากๆตำกันใหม่ๆสดๆเลยนะคะรสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมครบรสเผ็ดหวานเปรี้ยวรสชาติกำลังดีที่ลงตัวมากมีความนัวไข่เค็มได้รสชาติของกุ้งเข้มข้นค่ะ
วางไว้ใต้แอร์ยังกรอบหอมเลย
บอกก่อนนะครับโปรโมชั่นนะคะข้าวเกรียบหอมค่ะห่อละ40 บาท3ห่อ100จากปกติ120นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมอยากอร่อยอย่างเราสองคนได้นะคะไปที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ The Mall Life Store บางแคชั้น G ค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ